ด่วนวันนี้ฝนจะเพิ่มมากขึ้นในวันนี้เป็นต้นไป จนถึงวันที่ 30 พฤษภาคม The Highlands สวัสดีค่ะ วันเสาร์ที่ 24 พฤษภาคม 2568 ในวันนี้เป็นต้นไป จะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักบางแห่งเพิ่มมากขึ้น ลักษณะอากาศตลอดทั้ง 15 วันข้างหน้าจะเป็นเช่นไร และฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้นจะเกิดตั้งแต่เมื่อไหร่ ไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้พร้อมกันได้เลยค่ะ กรุณากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสาร และสาระดีๆกับช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ เมื่อดูบริเวณต่อไปของสภาพอากาศของ ECMWF และตรวจวัดปริมาณฝนพบว่า ในวันที่ 24 เป็นต้นไป จะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองกระจายอยู่ที่ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ แต่อาจจะแดงถึงช่วงเย็นนะคะ ส่วนเมื่อเช้าที่ผ่านมา จะมีฝนฟ้าคะนองกระจายอยู่ที่ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออก ส่วนในช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงค่ำ การกระจายตัวของฝนจะเพิ่มมากขึ้น เข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ ส่วนในช่วงเย็นไปถึงช่วงค่ำ การกระจายตัวของฝนจะเพิ่มขึ้นอีก ส่วนในวันที่ 25 พฤษภาคม 2568 จะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองตั้งแต่เช้า ในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ โดยเฉพาะบริเวณภาคใต้ที่จะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากที่สุด ซึ่งภาคใต้จะเกิดฝั่งตะวันตกเท่านั้น ซึ่งเกิดบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล โดยอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยตอนบนและอ่าวไทย จะมีกำลังแรงขึ้นเมื่อวานที่แล้ว ทำให้มีฝนเพิ่มมากขึ้นกับมีฝนตกหนักบางแห่ง สาเหตุเหตุผลทำไมถึงลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยกำลังแรงขึ้นล่ะ เพราะว่าหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมทะเลอันดามัน ได้ทวีกำลังแรงเป็นพายุไซโคลน จะช่วยดึงดูดลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้ปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยตอนบนและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้น ทำให้มีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น กับมีฝนตกหนักบางแห่ง และต้องจับตาดูดีๆนะ หย่อมความกดอากาศต่ำสีเหลืองและสีแดง หมายถึง มีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ส่วนสีแดงอาจเสี่ยงมีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ และหลายจังหวัดและต่อเนื่อง ส่วนไปในช่วงบ่ายไปถึงช่วงค่ำการกระจายตัวของฝนจะเพิ่มมากขึ้น เข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ ส่วนร่องมรสุมที่จะพาดผ่านบริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน ทำให้และเหตุปัจจัยดังกล่าวทำให้มีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น และลมที่ 5,500 เมตร จะพัดเปลี่ยนทิศทางไปลมตะวันออกเฉียงเหนือ จะพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังอ่อน ทำให้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนในช่วงเย็นไปจนถึงช่วงค่ำการกระจายตัวของฝนจะเพิ่มมากขึ้น เข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน ส่วนหย่อมสีเทา หมายถึงเป็นจุดที่ไม่มีฝนนะคะ ส่วนจุดสีฟ้า หมายถึงมีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนสีเหลือง อาจส่งผลทำให้มีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ส่วนสีแดงทำให้มีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งและต่อเนื่อง ทำให้บริเวณดังกล่าว เสี่ยงต่อเกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก ดินโคลนถล่ม รวมถึงน้ำล้นตลิ่ง ซึ่งเกิดในบริเวณพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่าน พื้นที่ราบลุ่มริมแม่น้ำลำคลอง พื้นที่ชุมชนเมือง และพื้นที่ที่เคยเกิดน้ำท่วมเป็นประจำ ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ ส่วนการเกิดปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากให้อยู่บริ อาจเกิดเสี่ยงทำให้น้ำท่วมอย่างรวดเร็ว ส่วนลักษณะอากาศในวันนี้ ภาคเหนือกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ปกคลุมไปด้วยกำลังแรงขึ้น ทำให้คลื่นลมบริเวณอ่าวไทย และฝั่งอันดามันจะมีกำลังแรงขึ้น ส่วนลักษณะอากาศปลายภาคในวันนี้ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงราย เชียงใหม่ ลำปาง ลำพูน พะเยา แพร่ น่าน สุโขทัย อุตรดิตถ์ ตาก พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 23-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-34 องศาเซลเซียส ภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี ลพบุรี อ่างทอง สระบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี พระนครศรีอยุธยา ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรม ขออภัย ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช และพัทลุง อุณหภูมิต่ำสุด 22-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-36 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 28-34 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส วันนี้ประเทศไทยตอนบนอาจมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น อิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ และร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณภาคเหนือตอนล่างและภาคใต้ตอนบน ทำให้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและฝั่งอันดามันจะมีกำลังแรงขึ้น โดยบริเวณอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ฝั่งอันดามันตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ฝั่งอันดามันตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร และบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมงควรดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ หลีกเลี่ยงการทำนาอยู่กลางที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณาหรือสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันเพื่อเสริมความแข็งแรงของผลไม้และสัตว์เลี้ยงเอาไว้ด้วยนะคะ ส่วนการบอกรายชื่อจังหวัดเสี่ยงที่จะมีฝนฟ้าคะนองในประจำวันที่ 24 พฤษภาคม 2568 ภาคเหนือที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง ลำพูน พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดเลย หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางที่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม ภาคตะวันออกที่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ที่จังหวัดเพชรบุรี ขออภัย ภาคใต้ที่จังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ และตรัง ส่วนรายชื่อจังหวัดเสี่ยงที่จะมีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักบางแห่ง ประจำวันที่ 25 ถึงวันที่ 27 พฤษภาคม 2568 ภาคเหนือที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ ตาก อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก เพชรบูรณ์ และกำแพงเพชร ภาคใต้ที่จังหวัดเลย ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครพนม ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางที่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี ลพบุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สระบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกที่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ที่จังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมง ควรห้ามสัญจรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเอาไปด้วยนะคะ หลีกเลี่ยงการทำงานอยู่กลางที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณาหรือสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันด้วยนะคะ บางคนอาจมีปัญหาน้ำท่วมซ้ำซาก ซึ่งอาจทำให้น้ำท่วมระยะสั้นได้ และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิป ซึ่งก่อนจะจบคลิปไป ขอฝากพ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมงเป็นกำลังใจให้กัน ด้วยการกดปุ่มแชร์ กดไลค์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมคอมเมนต์บอกว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้ The Highlands สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย